วงกลมพิเศษเนาะให้กับพี่น้องทางบ้านด้วย
สวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีนะครับวันนี้เอสเดินทางมาที่พี่นางนะครับคนฝันแม่นนะครับอยู่ถ้ำนะครับ
รับชมไปพร้อมกัน
วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายพี่นางบอกว่าวันนี้จะบอกวงกลมให้ตัวเดียวเม็ดเดียว ให้เป็นแนวทางจะได้ไม่ต้องไป หมดเยอะนะครับนะครับเดี๋ยวเรา
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่นางสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก็มาตามต่อโค้งสุดท้ายนะคะของพี่นางเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วครับพี่นางเป็นยังไงบ้างครับผม
ได้ฝันอะไรเพิ่มหรือเปล่าคะ
ครับ
ก็ฝัน ก็ฝันดีอยู่นะ เพราะว่าวันนั้นพี่นาง ฝันว่าได้ขึ้นมาตรงข้างบน ตรงข้างบนแล้วก็มีผู้ชายอ่ะเขาเดินเข้ามาสามคน แล้วเขาก็เดินขึ้นไปตรงหินขึ้นไปตรงนั้น พี่นางก็เลยว่าน่าจะเป็นเลขเดิม
เลขเดิม
ตรงนั้นคือตรงไหนตรง
ตรงที่เรา
ทางออกที่ที่
ใช่ตรงที่เราเข้าถ้ำอ่ะ ตรงที่เราออกมาจากถ้ำที่เราถ่ายกันวันแรกอ่ะ
ครับ
อ๋อ
อืม
วันที่เห็นเลข 5885
จ้ะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่นางก็ปล่อยเลขความฝันเนาะ
ครับ
ใช่
เพราะว่าฝันว่ามีคนบอกว่าเลขอยู่ตรงนั้นตรงปากถ้ำ
ใช่ พี่นางก็เลยว่ามันน่าจะเป็นเลขที่เราให้ไปแล้ว
อืม
แล้วก็ วันหลังก็มาฝันว่าไอ้ อะไรนะ ขับรถไปกับพี่แนงไปขายขี้ยาง และทีเนี้ยไปถนนมันขาด
ครับ
ถนนมันขาดเสร็จแล้วก็
ครับ
ให้พี่แนงอ่ะขับรถเบาๆแต่พี่แนงเขาขับรถแรงมากว่างี้
อืมขับรถแรง
ก็เลยแล้วทีนี้ไอ้ตรงกระบะรถน่ะมันพังอยู่ข้างหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวพี่นางก็จะตีเป็นตัวเลขให้เลยเนาะ
จ้ะ
แล้ว
เป็นแนวทางให้
กระบะรถพอจะมีทะเบียนรถไหมครับ
ทะเบียน1517อันนี้เลขในใจพี่นางว่าจะซื้ออยู่
อ๋อ ครับ
อ๋อ
1517
เพราะว่าฝันเกี่ยวกับรถมักจะ
515
ใช่
ต้องลุ้นทะเบียนด้วย
ค่ะ
ครับ
ทะเบียนมัน1517คือมันมีอยู่ในนี้แล้วไงเลขที่เราเขียน
ปล่อยงวดก่อนแล้ว
อืม
ใช่ คือมันก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ทีนี้พี่นางชอบอะเลขส่วนตัวพี่นางชอบ015
อืม
015
015
นี่ชอบส่วนตัวใช่ไหมคะ
ที่ชอบส่วนตัว
ไม่ใช่เลขที่
แต่ว่ามันก็ยังเป็น58เหมือนเดิมด้วย
ครับ
เพราะว่าที่เราเห็นผู้ชายเขาขึ้นไปตรงนั้น
ในถ้ำอะนะผู้ชายกี่คนนะ
ใช่ 3คน
สามคน
ก็ถ้าใครจะซื้ออันนี้เราพูดไปก่อนเนาะ
ครับ
จ้ะ
ถ้าใครจะซื้อเป็น3ตัวก็ใส่เป็นพวก358ก็ได้
อืม
ครับ
358แบบนั้น
ค่ะ
ถ้าใครจะซื้อ แต่ว่าของพี่นางก็จะ ซื้ออยู่ประมาณนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวลองชูตัวเลขก่อน
ก็ไม่มีอะไรเยอะ
วง
เนาะเดี๋ยวเผื่อมีอะไรเพิ่มเติม
ทำให้ชูก่อนแล้วค่อยวงกลมเนาะ
ค่ะ
ครับ
จะดูว่าพี่นาง
คือเลขที่เราปล่อยไปวันแรกอ่ะ มันมาแบบนี้แล้วไง
จ้ะ
ครับ
มันก็จะอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
ก็ให้ FC ไป ตัดซื้อเอาเล่นเอาจ้ะ พี่นางก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอันไหนเนาะเราก็มาแบ่งปันเป็นแนวทางเฉย
ค่ะ
ครับทีนี้พี่นางจะ
ๆเห็นไหม
เห็นอยู่ครับ
ทุกช่องไหมนะ
เห็นครับเห็น
เห็นนะครับชัดจะบาดเชนเลยอ้าวทีนี้พี่นางจะวงกลมตัวไหนให้นะครับ
ก็ วงกลม
จะวงกลม
พี่นางก็ยังชอบมันยังมีหลักอยู่ในนี้ก็เอาเป็น015ก็ได้หรือไม่ก็58
โอ้มันมีหมดเลย
แบบนั้นคือมันอยู่ในนี้แล้ว
เลขมีเยอะนะครับแต่วงกลมให้
ครับ
เอา
FC ได้เห็นนะครับ
เอาเลยเนาะเรางั้นเรามาลอกใหม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะเอาวงกลมเลยจ้ะวงกลมเลย
<laughs> ลอกตัวเดิม
เราก็เดิมเอามาวงกลมให้เน้นๆนะเนาะ
จ้ะ วงกลมให้นะครับทุกคนนะครับ วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายพี่นางวงกลมให้นะครับ
อืม
ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ยังอยู่ในชุดเดิมเนาะ
ยังอยู่ในชุดเดิม
ยังเป็นอยู่ชุดเดิม
จ้ะก็วงกลมได้เลยจ้ะ
เนี่ย มันก็ยังมี85แล้ว
ชอบ วงกลมเลยก็ได้จ้ะ
วงกลม
อันนั้นแหละขีดไว้เลยชอบตัวไหนวงกลมได้เลยอ่ะ นั่นแหละ FC จะได้
ชอบสุดคือ4ตัวเนาะ
เนี่ยมันมีเลขอยู่แค่ประมาณนี้
4ตัว วงกลม4ตัวเลยบ่
อืม
สี่ตัว
ครับ
ก็015กับ85
5015กับ85อ๋อ
ก็คือตัดมาจากข้างบน
ใช่ตัดมาจากข้างบน
ค่ะ
ครับ
เลขมันอยู่แบบนี้ได้มาแบบนี้
ครับ
อันนี้เลขส่วนตัวที่พี่นางชอบนะ ก็ ไม่ได้รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออก
ครับเลขทั้งหมด5ตัวเนาะ
เลขตัวเดิม
5ตัวก็ <coughs> ตัดเล่นเอานะครับ
ตัดเล่นเอา ถ้าหนึ่งก็ถ้าใครชอบหนึ่งก็เอา15
ครับ
15 18อะไรแบบนี้ถ้าหนึ่งนะ ก็อยู่ประมาณนี้
ไปจับเอาตัดเอาเนาะ
ตัดเอา
อืม
ครับก็เป็นความฝันโค้งสุดท้ายพี่นางตามมาแล้วหลายคนก็รอคอยนะครับ
ส่วนทะเบียนรถไม่ต้องเขียนลงมาก็ได้บอกไปเผื่อว่ามีใครอยากชอบพิเศษเนาะ
1517
1517
1517
1517ก็ยังคงมีอยู่ใน
มันยังอยู่ในนี้แล้ว
ค่ะ
1517อยู่ในนี่แล้วนี่แหละ
<laughs> คือมันอยู่ในนี้แล้ว
ค่ะ
<laughs> จ้ะ ก็คือ1517จ้ะ
ค่ะ
ครับก็เลยมั่นใจว่าเลขงวดนี้ยังไงก็น่าจะ
รถ
จ้ะ
มา
คือ 15กับ 17
ประมาณนี้
ครับ
เนาะเพราะว่าฝันเกี่ยวกับรถนะครับ เผื่อว่าใครชอบเนาะ
ครับงวดนี้เข้าเดี๋ยวจะรีบมาถ่ายเลยครับถ้าเข้างวดนี้นะครับตรงงวดนี้จะแม่น สำหรับพี่นางนะครับทุกคน
เพราะว่า
รอลุ้น
หลังจากที่ปล่อยแนวทางชุดนี้ไปเนาะก็กลับมานอนฝัน ก็ฝันเกี่ยวกับจุดเดิมอีก
ที่เดิม แล้วก็
คล้ายๆว่าเขาจะมาย้ำหรือเปล่าครับ
ใช่แบบนั้น
เนาะผู้ชายสามคนเนาะ
ก็คือ
ครับ
ผู้ชายสามคนเขาเดินพี่นางน่ะอยู่ตรงหินแล้วทีนี้เขาเดินมาจากสวนฝั่งโน้นนะเขาเดินเข้ามา แล้วทีเนี้ย พี่นางก็เดินคือยังมองว่าเขาเดินไปไหนก็เห็นเขาเดินออกมาตรงนี้ขึ้นไปบนเขาเหมือนเดิม
อ๋อขึ้นไปข้างบนเห็นเขาอ๋อ
ใช่ใช่ขึ้นไปข้างบน ก็เลย น่าจะเป็นเลขบนไหม
ขึ้นไปข้างบนนี่ก็คงตรงที่พี่นางเห็นตัวเลขตรงโพรงถ้ำ
ใช่
ในถ้ำเลยเนาะ
ใช่
อืม
ก็เลยมั่นใจว่าตัวเดิมว่างี้
ครับผม
อาจจะมาย้ำก็ได้เนาะ
เขาน่าจะมาบอก ที่เดิม
ครับ บางคนอาจจะยัง ไม่รู้เนาะหรือว่าอาจจะลืมว่าที่มาที่ไปของเลขเนี่ย ที่พี่นางปล่อยไปอ่ะ พี่นางฝันว่ายังไงบ้างพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมก่อนหน้านั้นนะครับ
เมื่อก่อนรอบแรกอะ
ครับ
รอบแรก
รอบแรกพี่นางฝันว่าเห็น ช่อง YouTube มา4 คน
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ บอกกับไอ้ นาทิพันธ์ว่าช่องของขุมทรัพย์พญานาคเนาะบอกว่าโอ้ยยังไม่ฝันหรอกถ้าอยากจะได้เลขก็ไปส่องเอาตามหินว่างี้
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ในความฝันเขาก็ใส่เสื้อตัวนี้แหละ
อืม
บอก
อืม
<laughs> เขาใส่เสื้อตัวนี้แหละแล้วเขาก็เอาไอ้กล้องไปส่องตรงหิน
จ้ะ
แล้วพี่นางก็เลยว่าเช้าก็เลยขึ้นมาว่ายน้ำ
ครับ
ว่ายน้ำเสร็จแล้วก็ว่ายตรงนี้แล้วก็ไปว่ายตรงนั้นคือลองไปส่องดูไงว่าเห็นไหม
อืม
ก็ไปเห็นเลขมันชัดนะเนาะมัน58หรือ85วันนั้น
ค่ะ58 85แหละ
นั่นแหละ 58 58 แหละ
ค่ะ
เลข5อยู่ข้างหน้าเลข8อยู่ข้างหลัง
จ้ะ
ชัดมากเลยเห็นจริงๆด้วย
จ้ะ ก็เห็นจริงๆด้วยแล้วทีนี้ก็ที่มาที่ไปของ90ก็คือว่า มีว่าฝันเห็นน้องผู้ชายว่างี้เพราะว่าไม่เคยเห็นว่าผิวเขาขาว
ครับ
เขาก็บอกว่า ในนี้ได้ติดกล้องเลยไหม เขาว่าในนี้มันมีกล้องแล้วเขาก็ว่ามันไม่มีคลื่นมันหมุนติ้วติ้วงี้
อืม
ครับ
ก็เลยวันนั้นให้ไป58กับเลขความฝันมัน190
อืม
ครับ
ค่ะ
58นี่เป็นเลขหินเลขที่เราเห็นบนหินอันนี้ไม่ได้ฝัน
ไม่เห็น
ครับ
ค่ะอันนี้เห็น
จ้ะ
เห็นเลย
เห็นเลขตรงหิน58
ค่ะ
แต่ตีเลขความฝันไว้อะ190
ค่ะ
ครับ
จ้ะ แล้วก็วันหลังก็นั่นแหละก็ฝันว่า พี่นางขึ้นมาบนหิน พอ YouTube ออกไปเนาะก็ย้ำว่าเห็นผู้ชายเดินเข้ามา3 คนแล้วก็เดินขึ้น
อืม
เขาเดินขึ้นไป
ครับ
ครับผม
จ้ะแล้วก็
อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปเนาะของเลขชุดที่ปล่อยไปนะครับ
จ้ะ เลขมันแค่นี้
ครับ
เลขไม่เยอะนะครับก็มีวงกลมให้แล้วให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ
แค่มันคือเราให้ไปแล้ว5 ตัว
ครับ
แล้วทีนี้เราก็มาฝันเห็นรถ คือรถ ว่าพี่แนงเขาขับไปแล้วทีนี้ถนนมันขาด
ครับ
แล้วพี่นางก็ลงไปเข็นทีนี้รถอ่ะมันพังอยู่ฝั่งหนึ่ง
อืม
ฝั่งหนึ่งนี่คือมันฝั่งของพี่นางนั่งมันฝั่ง15
ครับ
ทะเบียนมัน1517
ครับ
1517ทุกคนฟังด้วยนะครับ
จ้ะแต่พี่นางก็เลยจะซื้อเป็น015ชอบ
อืม
ค่ะ
ครับ
รถมันพังไงถนนขาดด้วย
ครับ ครับผม
อืม
อ่ะก็ลองดูเนาะเผื่อ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ใครชอบแนวทางของพี่นาง
ประมาณนี้
นี่
มีอะไรจะฝาก FC ไหมพี่นางก่อนจบเนาะมีอะไรฝากไหมครับ
ครั้งหนึ่ง
ก็เหมือนเดิมงวดนี้ขอให้เฮงเฮงรวยๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม
ครับ
ก็ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูก
ปังปัง
ครับผม
สาธุค่ะ
จ้ะ
สาธุสาธุ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
สาธุจ้าสาธุ
นะครับก็ใครชอบนะครับแนวทาง
ทุกคนนะครับ ใครชอบพี่นางก็จัดไปเด้อทุกคนนะครับ
พี่นางเนาะก็สามารถ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เนาะเพราะว่าช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ใครชอบ แนวทางพี่นางก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเด้อนะครับเสี่ยงโชคนะครับ
ไม่รู้ว่าจะ พอหากันได้หรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นนางฝันดีนะครับฝันย้ำโค้งสุดท้ายเนาะ
อันนี้ให้ดูบรรยากาศถ้ำนิดนึงครับ ฝันที่ถ้ำตรงนู้นนะครับทุกคนนะครับ
ใครแชร์นะครับใครกดไลค์ใครกดติดตามขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ใครอยากรู้ว่าฝันก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับใน รูถ้ำไปส่องเลขคลิปเก่าได้นะครับอันนี้ลำลากันไปสำหรับพี่นางขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะพี่นาง
ครับผม